ชาวราศีกันทุกท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดวงของท่านดีเปรียบเสมือนว่าเงินไหลนองทองไหลมาหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนตุลานี้ชาวราศีกันก็จะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ ท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ท่านเคยลำบากตรากตรำในช่วงก่อนนั้นถือว่าต่อไปนี้ดวงของท่านจะดีขึ้นเรื่อยๆชาวราศีกันนับว่าดวงของท่าน มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีจัดสิ่งแต่ดีๆเข้ามาท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร การงานนั้นถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมากไม่ว่าจะรับจ้างก่อสร้างหรือว่า จะทำงานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ถือว่าดวงของท่านเปิดรับสิ่งดีๆรับโชครับลาภทำอะไรก็มีคนคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือท่านคนที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้น ในช่วงของเดือนตุลานับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไป ในช่วงนี้จะมีดาวพระศุกร์นั้นโคจรเข้าสู่ราศีกันจึงทำให้ชาวราศีกันนั้น มีความสดใสมีความสว่างไสวจิตใจลื่นเริงทำอะไรก็มีความสุขมีความสำเร็จ การงานก็ถือว่ามีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภอีกด้วย ในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีกันนั้นประสบกับความสำเร็จอย่างแท้จริงโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันในเมื่อดาวพระศุกร์นั้นโคจร เข้าสู่ในราศีกันแล้วในช่วงของเดือนตุลาคมนี้สิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้น สิ่งที่เลวร้ายที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป สิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามา ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ ในช่วงนี้การทำมากินก็ถือว่ามีความสดใสทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็มีชื่อเสียงอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นท่านจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้นทำอะไรก็มีคนคอย สนับสนุนท่านในเรื่องของการงานบางคนนั้นได้งานที่ดีมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นงานที่ยั่งยืนถาวร ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงของเดือนตุลานี้ก็ถือว่าท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝาก อีกต่างหากในช่วงนี้เรียกว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อน ท่านอยากได้อะไรของแพงๆท่านก็ย่อมได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าเป็นโทรศัพท์ มือถือก็ถือว่าท่านก็มีโอกาสที่จะได้ครอบครองบางคนเป็นคนที่เรียกว่าชอบซื้อชอบขายไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือว่าขายของอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะขายดิบขายดีขายได้บางคนนั้นอยากจะขายบ้านขายรถขายที่ก็จะสามารถขายได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านบอกขายก็จะขายดิบขายดีได้กำไรกำไรอีกด้วยถ้าหากว่าท่านเป็นเซลล์ขายของ ไม่ว่าท่านจะขายอะไรในช่วงนี้ก็ขายดิบขายดีท่านจะพูดจะจาอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนเชื่อและมีคนนับหน้าถือตาท่านเรียกว่าในเรื่องของการทำมาหากินท่านจะไม่สะดุดในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินก็ดีมีหลั่งไหลเข้ามาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะทำอะไรก็มีความสำเร็จท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงานในช่วงนี้การงานการเงินก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย ท่านเคยได้อะไรก็จะได้อีกในช่วงนี้สมบัติพัฒฐานของบรรพบุรุษก็จะตกมาอยู่ในท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีมรดกตกทอดเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าดีบางคนนั้นมีโชคมีลาภ ในการเสี่ยงดวงมีการ ที่เรียกว่าไปได้ตัวเลขมาหรือว่าไปได้ เลขมาจากความฝันอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันบางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนนั้นได้งานใหม่ๆงานใหญ่ก็ถือว่าเป็นงานที่มีโชคมีลาภทำแล้วตัวของท่านนั้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยถือว่าในเรื่องของการงานการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนตุลาท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้เงินทองก็จะมีเป็นกอบเป็นกำเข้ามาแต่ท่านต้องมันตรวจสุขภาพไว้บ้างในช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่า ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้การงานดีการเงินดีแต่สุขภาพนั้นต้องไปตรวจดูบ่อยๆในช่วงนี้อาจจะติดเชื้อหรือว่าอาจจะเป็นโรคเก่าๆกำเริบเกิดขึ้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนตุลาคมนี้บางสิ่งบางอย่างก็ต้องระมัดระวัง อาทิเช่นในช่วงของวันที่สิบแปดนี้จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลอันนี้ชาวราศีกันก็ต้องระมัดระวังไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือเกิดกับตัวท่านบางทีบางครั้งก็เกิดกับ คนในครอบครัวเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังเอาไว้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้การไปเหนือไปใต้ไปทางไหนอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระมัดระวังอาจจะมีเรื่องมีราวหรืออาจจะไปผิดอกผิดใจอะไรกับใครไปกับเพื่อนฝูงอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวัง ในเรื่องของอารมณ์คำพูดคำจาบางทีบางครั้งนั้นอาจจะพูดไม่เข้าหูพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลในช่วงของวันที่สิบแปดนี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างถ้าท่านระวังไว้จะเป็นการดีการทำงานอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการผิดใจกันกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกันอันนี้ท่านระมัดระวังไว้การทำงานบางทีบางครั้ง อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบกันก็มีบางคนก็ไม่อยากให้เรา นั่นได้ดิบได้ดีเกินหน้าเขาอาจจะมีการอิจฉาริษยากันเกิดขึ้น ให้ท่านระมัดระวังไว้ในช่วงของวันที่สิบแปดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะเกิดขึ้นได้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบสาม ของเดือนตุลาอันนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ราศีพิจิก ในช่วงนี้จะถือว่าชาวราศีกันนั้นก็จะมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้ง ทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภการงานก็จะดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ท่านจะทำได้และจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านแต่หากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็จะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อนบางคนได้งานที่ดีกว่างานเก่าก็มีบางคนงานใหม่ๆนั้นเข้ามาท่านก็ทำได้มีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยถือว่าการงานดี การเงินก็จะมีเข้ามาหาท่านอีกเช่นเดียวกันชาวราศีการนั้นถือว่าการเงินการทองท่านก็ไม่มีการสะดุดไม่มีการติดขัดหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จในช่วงของวันที่ยี่สิบหกอีกครั้ง อันนี้จะมีดาวใหญ่คือดาวอังคาร เข้าสู่ราศีพิจิกอีกเช่นเดียวกันซึ่งไปอยู่คู่กับดาวพระพุธ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดาวสองดวงจะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวทำอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีโชคมีลาภ การงานดีการเงินก็ดีจะมีทำอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้การงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดี เป็นงานที่ยั่งยืนถาวรบางคนนั้นไปสมัครงานเขาไว้ ท่านก็จะได้งานทำในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นมียอดที่ดีทำแล้วจะมีคนนิยมยกย่องมีผลงานที่ดีงานที่ท่านทำ บางคนนั้นคิดว่าทำไม่ได้แต่ท่านสามารถทำได้ในช่วงนี้ถือว่าการงานของชาวราศีกันนั้นจะไม่มีปัญหาอะไรท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานเงินทองก็ยิ่งมีไหลเข้ามาเป็นกอบเป็นกำบางคนมีเหลือเก็บเหลือกวากอีกด้วยในช่วงนี้บางคนก็ไปลงทุนหมุนเวียน ให้มาเป็นเงินเป็นทองอีกครั้งในช่วงนี้ถือว่าการลงทุนของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นก็จะมีความสำเร็จอีกด้วย การลงทุนไม่ว่าจะค้าขายหรือลงทุนอะไร ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นั้นนับว่าดวงของท่านมีความสดใส ลงทุนอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการเงินนั้นจะหาง่ายการงานก็เรียกว่าหาคล่องทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัดอะไรทั้งนั้นมีคนคอยสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวารมีลูกน้องอีกมากมายถือว่าในเรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้าน อันนี้ก็ถือว่าจะดีอีกเช่นเดียวกันจะมีเพื่อนฝูงจะมีคนยกย่องท่านอีกในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรก็มีคนคอยเชื่อถือนับหน้าถือตาท่านอยู่ชาวราศีกันนั้นนั้นนั้นนับว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีกันจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านก็จะได้รับทรัพย์ จับเงินก้อนก็ว่าได้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านหามานี้นั่นก็จะได้ มาจากน้ำพักน้ำแรงได้มาจากโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ท่านทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยการฟังคลิปของเราในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีฟังกันแล้วก็อย่าลืมกดติดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี